ของท่านอาจารย์เนี่ยครับอันนี้
ตัวนี้เลยใช่ไหมคะ
ครับตัวนี้ นะฮะ
ยังเป็นตัวเดิม
ครับแล้ว อันนี้คืออเนกประสงค์
ทำงาน
นะครับ อเนกประสงค์คือโต๊ะที่1ฉันข้าว2รับแขก3เขียนหนังสือ นะครับ เนี่ยแล้วก็หนังสือที่ วางไว้ทั้งหลายนี่นะครับ
มันกกไข่อยู่
ก็ไม่ยอมให้มีการเคลื่อนย้าย ดูว่า ครั้งหลังสุดท่านมรณภาพยังไงก็อยู่ในลักษณะนี้ ข้างหลัง ฝาผนังนั่นนะครับ ขอให้มองดูว่า เอาหนูถอยห่าง จากไก่ที่กำลังฟักไข่ ข้างหลัง น้อยนะน้อยหลบ ตรงนั้นน่ะนั่นคือเตียง นะครับ ที่ลูกศิษย์ทำถวาย เตียงอันนั้นน่ะ เป็นเตียงนวดท่าน แล้วก็ผู้ที่นวดนะครับก็คือท่านจ้อย นะฮะท่านจ้อยสมัยหนุ่มๆนั่นนะยังไม่ได้บวชนะครับ คุณพระดุล ท่าน ส่งไปเรียนวิชาการนวดมาเพื่อที่จะมาถวายการรับใช้ท่านอาจารย์โดยเฉพาะเพราะฉะนั้นขอให้ดูว่า รูปร่างของท่านอาจารย์สูงใหญ่ขนาดไหนสำหรับเตียงอันนั้นนะครับถึงได้สะดวกในการใช้งานนี่ จบมาอีกเรื่องแล้ว
แต่ว่าโต๊ะเนี้ยถ้าพูดถึงการตามรอย
โต๊ะทำงานของท่านโต๊ะฉัน
ก็ อีกสักไม่เกิน2 เดือนเนี้ยก็จะครบ 20 ปี
แล้ว
จากวันที่ 8 กรกฎาคม 2536
สภาพเดิมเลยใช่ไหม เอาที่ส่งน้ำหน่อยไหมลุงครับ
มีหนังสือภาษาจีนด้วยอ่ะ
ห้ามแตะต้องหนังสือบนนี้พระทุกองค์เพราะว่าถ้ามีการเคลื่อนย้ายท่านก็จำไม่ได้ไม่รู้ว่าเอาไปวางไว้ตรงไหน ท่านต้อนรับแขกตรงนี้มาแขกมาหาเอาคุยกันท่านวางมือจากการวางปากกาคุยจบ ท่านก็เขียนต่อท่านเป็นผู้ที่มีสมาธิดีท่านสามารถที่จะวางเรื่องงานเรื่องอะไรต่างๆเนี่ย ด้วยสมาธิและก็เป็นความจริงว่าไม่ใช่เท่าแต่สอนคนอื่นท่านอยู่ด้วยอานาปานสติ อย่างแท้จริงเพราะว่าแม้แต่ท่านปัญญาซึ่งเป็น ที่เรียกท่านพุทธทาสว่าพี่ท่านหรือท่านพุทธทาสเรียกท่านปัญญาว่าน้องท่าน ท่านปัญญาบอกว่ามันนั่งอยู่ชั่วโมงหนึ่งแล้วไม่เห็นที่ท่านพูดอะไรเลย เพราะว่า ท่านบอกว่าถ้าไม่พูดเรื่องธรรมะท่านก็ไม่มีอะไรจะพูดกับใคร ท่านปัญญาท่านบันทึกไว้เองนะครับ ทีนี้ นี่คือ ที่อยู่ที่พำนักหรือว่ากุฏิที่อาศัย จนถึงวันมรณภาพของท่านอาจารย์ด้านนี้ครับ นี่เป็นห้องสี่เหลี่ยมมีความ
หลงไหม
ความยาวความกว้าง ความยาวสัก3 เมตรได้ไหม ถึงไหมครับ
ประมาณสัก3
ประมาณ
ความกว้างสัก2 เมตร
แต่กว้างแค่2
3 คูณ 2 คูณ 3
ค่ะ
2 3 6 6 ตารางเมตรเนื้อที่6
ไปดูตรงป้ายชื่อนะ
ตารางเมตรขอให้ ทุกคนคิดดูนะครับว่า พระธรรมโฆษาจารย์ ที่มี ยศ ของพระเนี่ยในอันดับสูงใกล้เคียงกับสมเด็จพระสังฆราชแล้วมีกุฏิอยู่ที่อยู่อาศัยเล็กๆอันนี้แค่นั้นเอง2 คูณ 2 คูณ 3 2 3 6 6 ตารางเมตรซึ่งในนั้นบรรจุคือเตียงแบบเตียงพยาบาล แล้วก็มี ส้วมหลุม นะครับ ท่านก็อยู่ ในนี้ และเมื่อจนวันมรณภาพเขาก็นำท่านมาไว้ในห้องนี้ซึ่งแล้วประเดี๋ยวเราจะได้เห็นกันนะครับ แล้ว ท่านการที่ท่านได้ใช้ที่อยู่อาศัยที่เล็กแคบแค่นี้เนี่ย รวมถึงห้องน้ำด้วยห้องน้ำของท่าน
ไม่มีห้อง
ที่ส่งน้ำอยู่ด้านหลัง
ที่สงน้ำถูกแล้วถูกแล้วที่สงน้ำอยู่ทางขวามือนั่นนะครับ
เดินเข้าไปดูได้นะคะ
ตรงนั้น มีโอ่งอยู่หนึ่งใบ
มีตุ่ม
แล้วก็กระบวย
เข้าไปถ่ายรูปเลย
ตักน้ำอาบ
เรียกหมาไม่กัด
แล้วก็ใกล้ๆกันนั้นมีรูอยู่รูนึงนะท่านก็ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับมันมันก็ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับท่านและไม่มีอันตรายกันเราไปดูกันนะครับว่า บุรุษที่โลกยกย่อง มีชีวิตอยู่อย่างไร บอกจนลูกศิษย์เปิดให้ เปิด ท่านลงมือเปิด ท่านอยู่กับธรรมชาติ ท่านจะพูดอย่างเดียว เราเนี่ยมันสบายกว่า มือของเราคือ คือการปลงศพของท่านเองตามคำสั่ง คือท่านสั่งให้เผา กลางแจ้ง บริเวณนี้ทั้งหมดนี่นะเต็มไปด้วยผู้คน สีเหลืองของพระ สีขาวของแม่ชีนี่อยู่กัน เต็มเบียดเสียดยัดเยียดกันแน่น จุดนี้เป็นจุดที่ตั้ง ไม้ฟืนที่เป็นไม้จันทร์ที่ สำหรับเผาศพท่านและโลงศพที่วางอยู่บนเชิงตะกอนอันนี้ก็เทียบเท่ากับว่า ท่านได้แสดง ธรรมเป็นบทสุดท้าย คือ การแสดงธรรมบน จินตกาธานหรือบนกองเพลิง คือท่าน ได้สั่งไว้ในพินัยกรรมทุกอย่างว่างานศพของท่าน ให้จัดอย่างนี้ให้จัดให้เรียบง่ายที่สุดไม่ให้มีอะไรที่เป็นพิเศษ
พุทธทาสจักอยู่ไปไม่มีตาย แม้ร่างกาย
จะดับไป
ไม่ฟังเสียง ร่างกายเป็นร่างกายไปไม่ลำเอียง นั่นเป็นเพียงสิ่งเปลี่ยนไปในเวลา พุทธทาสจักอยู่ไปไม่มีตาย อยู่รับใช้เพื่อนมนุษย์ไม่หยุดเฉย ด้วยธรรมโคต
ตามที่วางไว้อย่างเคย
โอ้เพื่อนเอ๋ยมองเห็นไหมอะไรตาย
มีข้อหนึ่ง
ก็ให้ไปตามอ่านกันเองในบทกลอนของอาจารย์
มาสนทนาธรรมเรื่อยๆอย่าเลิกแล้วอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่าง ข้อนี้หายไป
อย่าเลิกแล้วทำให้แจ้งที่สุดได้เลิกตายกัน
ที่นี่ที่เราอ่านบทกวีบทนี้กันเพราะว่าที่นี่เป็นที่ที่เผาศพท่านแล้วท่านก็
เป็นจุดที่เผาศพนะครับ
แสดงธรรมครั้งสุดท้าย
และที่สำคัญที่สุดเนี่ยเป็นสถานนับได้ว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ ไม่ควรข้าม ไม่ควร ทำอะไรที่ไม่เหมาะสมเช่นจะถ่ายรูปเนี่ยนะครับไม่ควรจะขึ้นไปยืนข้างบนอะไรอย่างนั้น นะครับนี่แสดงจุด ลักษณะเดียวกันกับที่พระเจ้าอโศกท่านทำไว้คือเสาอโศกที่แสดงว่าที่นี่เป็นที่เกิดที่นี่เป็นที่ปรินิพพานที่นี่เป็นที่แสดงธรรมของพระพุทธเจ้าลักษณะเดียวกัน